นานมาแล้ว ณ หุบเขาเงาจันทร์อันเงียบสงบและงดงาม มีหมู่บ้านสัตว์ป่าเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาไผ่สูงเสียดฟ้า สัตว์ทั้งหลายอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข โดยเฉพาะเจ้ากระต่ายน้อยนามว่าโมจิ ซึ่งเป็นกระต่ายตัวขาวสะอาด ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน โมจิชอบนั่งมองดวงจันทร์ในยามค่ำคืนเป็นชีวิตจิตใจ ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เขาจะปีนขึ้นไปบนเนินเขา แล้วจ้องมองมันด้วยความเคลิบเคลิ้ม วันหนึ่ง ฉันจะไปถึงที่นั่นให้ได้ โมจิมักพูดกับตัวเองเสมอ แต่จันทร์อยู่ไกลออกไปนักนะ เจ้ากระต่าย เต่าชราที่นั่งมองด้วยความเอ็นดูเตือน ไม่มีใครไปถึงมันได้หรอก แต่ข้าจะลอง โมจิตอบอย่างมั่นใจ โมจิเริ่มออกเดินทางเพื่อสานฝัน เขาเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์ไม้จากทั่วป่า สร้างลูกโป่งอากาศจากใบไม้และไม้ไผ่ เขาทดลองมากมาย บ้างก็ลอยขึ้น บ้างก็ระเบิดกลางอากาศ จนสัตว์อื่นๆ เริ่มหัวเราะเยาะ เจ้านี่ช่างบ้าบิ่น เจ้านกกระเรียนหัวเราะ จันทร์ไม่ได้มีไว้สำหรับกระต่ายหรอกนะ แต่โมจิไม่เคยหมดหวัง เขาเฝ้าสังเกตนกบินบนฟ้า ศึกษาทิศทางลม อ่านตำราเก่าแก่ในถ้ำเสือขาว และฝึกฝนทุกวัน ในระหว่างการทดลองลอยตัวด้วยใบพัดไม้ขนาดใหญ่ โมจิพลัดตกลงมาจากหุบเหว โชคดีที่เขาติดค้างอยู่บนกิ่งไม้ และได้รับความช่วยเหลือจากโคฮานะ
หมาป่าหญิงผู้ลึกลับที่อาศัยอยู่ในหุบเหวแห่งนั้น โคฮานะเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งกาจ เธอสร้างอุปกรณ์จากหินและโลหะที่ขุดได้ในหุบเขา เมื่อได้ยินความฝันของโมจิ เธอกลับไม่หัวเราะแต่กลับบอกว่า ถ้าเจ้าเอาจริง เราจะสร้างยานจรวดไปจันทร์ด้วยกัน โมจิตาโต จริงเหรอ แต่ต้องแลกกับความอดทนและแรงกายทั้งหมดที่เจ้ามี ทั้งสองเริ่มร่วมมือกันสร้าง ยานดาวกระต่าย จากไม้ไผ่ น้ำมันจักร เมล็ดลำไย และแรงส่งจากพลังไอน้ำ พวกเขาทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ล้มและลุก
ฝึกฝนด้วยกัน จนเริ่มมองเห็นความหวัง วันหนึ่งขณะทดลองการปล่อยจรวดครั้งใหญ่ ฝนฟ้ากลับกระหน่ำ โมจิบาดเจ็บ และยานต้นแบบถูกพัดพังยับเยิน สัตว์ในหมู่บ้านพากันมาดูซากจรวดแล้วส่ายหน้า เจ้ากระต่าย ยังฝันกลางวันอยู่อีกหรือ โมจินั่งนิ่งไม่พูดจา ท้อแท้เป็นครั้งแรกในชีวิต เขามองมือที่มีแต่บาดแผล มองฟ้าที่ไร้จันทร์เพราะเมฆหนา โคฮานะเดินเข้ามาช้าๆ แล้ววางมือบนบ่าของเขา เจ้าสามารถถอยตอนนี้ได้ ไม่มีใครว่าเจ้าหรอก โมจิหลับตาแล้วตอบว่า ไม่ ข้ายังไม่ถอย ข้าจะลุกขึ้นใหม่ สายตาโมฮานะอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน งั้นเรามาเริ่มใหม่ด้วยกันนะ อีก3 เดือนผ่านไป ยานใหม่พร้อมแล้ว ชื่อว่า ลูน่าวัน ทำจากโครงไม้ไผ่หุ้มด้วยผ้าลินินพิเศษ ใช้พลังจากไอน้ำและสมดุลน้ำหนักของลูกโป่งแก๊ส เครือข่ายของโคฮานะส่งข้อมูลลมฟ้าอากาศทุกคืน จนคืนหนึ่ง เมื่อพระจันทร์เต็มดวง ลมสงบท้องฟ้าเปิด คืนนั้นแหละ โคฮานะกล่าว โมจิปีนขึ้นยานท่ามกลางสายตาตะลึงของสัตว์ทั้งป่า โชคดีนะกระต่ายบ้า นกกระเรียนพูดเบาๆ โมจิยิ้มแล้วปล่อยยานลอยขึ้นอย่างช้าๆ มันไม่เร็ว แต่มันมั่นคง ยานทะยานผ่านยอดไม้ ผ่านชั้นเมฆ ผ่านขอบฟ้า จนสัตว์ทั้งป่าเห็นแสงไฟดวงหนึ่งจางหายไปในท้องฟ้ายามค่ำ เมื่อดวงจันทร์ปรากฏเหนือฟากฟ้าอีกครั้ง ไม่มีใครเห็นโมจิกลับมาอีกเลย หลายเดือนผ่านไป โคฮานะยืนมองท้องฟ้าทุกคืน จากนั้นวันหนึ่งกลางทุ่งไผ่ เธอพบต้นไม้เล็กๆ เติบโตขึ้นอย่างไร้ที่มา ใบของมันสะท้อนแสงจันทร์ในยามค่ำคืน ใต้ต้นไม้ เธอพบสมุดบันทึกเล่มเล็ก มีลายมือของโมจิว่า ถึงจะไม่ได้ไปถึงดวงจันทร์จริงๆ แต่ทุกก้าวที่ข้าก้าวไปใกล้ มันคือดวงจันทร์ในหัวใจของข้าแล้ว ขอบคุณที่เชื่อในตัวข้า เรื่องราวของกระต่ายน้อยที่อยากไปดวงจันทร์กลายเป็นตำนานของหุบเขาเงาจันทร์ ทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เด็กสัตว์น้อย จะชี้ขึ้นฟ้าแล้วพูดว่า นั่นไง กระต่ายโมจิ เขายังนั่งมองพวกเราอยู่บนดวงจันทร์